ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆนุ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นน้องยี่ปีนไปอยู่ตรงนู้นครับใจเย็นครับน้องยี่ปีนไปอยู่ตรงนู้น โอ้ยลุกไม่ไหวเลยนุ้ย ครับน้องยี่ปีนขึ้นไปอยู่ตรงนู้นก่อน
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปอยู่ในรูนู้น
ออกได้ไหม
น้องเยี่ยมใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็น
น้องยี่เจ็บ
ๆโอ้ยนุ้ยกูลุกไม่ได้ว่ะ
น้องยี่
ครับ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 ใจเย็นๆครับ
มารับ
น้องเยี่ยมใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็น
ช่วยด้วยค่ะ
แป๊บนึงใจเย็น
เดี๋ยวขอเปิดประตู
ใจเย็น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 
เป็นไรบ้างข้างหลัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็นๆนุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นน้องยี่ปีนไปอยู่ตรงนู้นครับใจเย็นครับน้องยี่ปีนไปอยู่ตรงนู้น โอ้ยลุกไม่ไหวเลยนุ้ย ครับน้องยี่ปีนขึ้นไปอยู่ตรงนู้นก่อน
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นไปอยู่ในรูนู้น
ออกได้ไหม
น้องเยี่ยมใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็น
น้องยี่เจ็บ
ๆโอ้ยนุ้ยกูลุกไม่ได้ว่ะ
น้องยี่
ครับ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 ใจเย็นๆครับ
มารับ
น้องเยี่ยมใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็น
ช่วยด้วยค่ะ
<laughs>